อุ๊ย สวัสดีครับผมเฮ้ยทำไมไม่มีแสงเลยวะ อ๋อนี่ไงมาละ วันนี้ผมว่า ฝึกงานวันแรก
เป็นไงวันแรก อุ้ยแต่งตัวไม่เสร็จเลยนะ
<laughs>
Social distancing ใส่แมสด้วย
โอเคครับลูกพี่
โรงแรมยิ่งใหญ่จังวะ
ฮะ
โรงแรมยิ่งใหญ่
<laughs> ล้างแอร์
เออล้างแอร์
ชั้นสี่ครับ ไม่ไม่เหนื่อยอะไรเลย เหนื่อยเดินขึ้นบันได หัวนก ดูหัวนก โหน่ากลัว
ไอ้ตรงวงจรนี้ต้องถอดออก
โหวันนี้ ฝึกงานวันที่สอง เล่นเล่นใหญ่เลยนะ เล่นถอดออกทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นพัง โอ้มาดูบรรยากาศในเมืองแม่สายบ้างครับ ฝุ่นเยอะมากนะครับโอ้โหช่วงนี้หน้าร้อนอ่ะ กลับมาหน้าร้อนแล้วก็ฝุ่นก็เริ่มมาละ โคตรโคตรแย่ เสียวตกขึ้นมาเลยโทรศัพท์อันนี้เป็นถนน ถนนตลาดวัดไม่ใช่วัดดิเออตลาดดอยเวานะครับ จะมีคนขายของเยอะเลยเต็มนี้เลย ถนนมันเป็นถนนเลยอะ เจ๋งเนี่ยเพิ่งเคยเห็น ตอนนี้เราก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อย กับพี่ๆ คนโคตรเยอะเลยนะ สถานที่ท่องเที่ยวครับ มาเที่ยวกันได้ อาจจะมาเดินเจอผมก็ได้ <laughs> ไปละ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับผมกินข้าวเสร็จแล้วก็ออกมาต่อแล้ว ตอนนี้ มาที่ร้านยาแห่งหนึ่งนะครับ ก็แบบ ล้างแอร์อีกเช่นเคย เฮ้ยกองจะตกไอ้ นี่เลยอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่เขาทำสำเร็จ ฝึกงานฝึกงานวันนี้วัน เราฝึกมากี่วันแล้ว ห้าวัน
สี่วันนี้มันเออ หนึ่งสองสาม สี่ห้าวันเสาร์เอ้ย
ห้าวัน
ห้าวันห้าวันห้าวัน
ใช่ห้าวัน
ห้าวันก็วันอาทิตย์หยุด
ใช่ละห้าวันแล้วนะครับผมโอ้โหก็เรื่อยๆมาเรียง
เอาหัวพาดเตียงเอาขาพาดบ่า
ๆไม่ใช่ตอนนี้เรา เลิกงานแล้วนะครับเวลาห้าโมงมากินน้ำเต้าหู้ ก่อนกลับบ้านนะ ชาร์จ เฮ้ยอย่าว่าเขาดิเรามาแล้ว แหมนินทาระยะเผาขน
ทำไม
มาแล้วครับกินน้ำเต้าหู้กัน น้ำเต้าหู้กัน เฮ้ยโอ้โหสันกูต้องไปปิดหน้ามึงอีกแล้ว
ไม่ต้องไอ้เหี้ยมึงใส่แมสอยู่แล้วไอ้สัตว์ตะกี้ก็
เอาก็ตอนนี้ไง
เออว่ะ อืม
เป็นไงครับขอรีวิวรสชาติ
ใส่ อร่อย
เอ้ยพูดดีๆหน่อยนะเจ้าของร้านฟังอยู่โอเค เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วกัน ไปละ
มันแบบมันบีบอะบังคับว่ะ งานหนักไม่เกี่ยวอย่างไปงาน
ไม่ได้ยิน
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งวันนี้มีสมาชิกใหม่นะครับคนนี้ ตอนนี้เราจะไปล้างแอร์นะครับผม
โทรศัพท์ปิว ฮาเลย
ประมาณ ห้าตัวนะครับห้าตัวครึ่งใช่ไหมเมื่อกี้พี่เขาพูดอ่ะ
ฮะไม่รู้
น่าจะเป็นไอ้คอยร้อนหรือเปล่าที่อยู่ข้างนอกอ่ะเนาะ
เออ อ๋อบ้านไม้สักเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
ที่ไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้ของเอาไปโคตรเยอะ ที่นั่งแทบไม่มี <laughs> เด็กเด็กหลังรถของจริง วันนี้วันที่หก ในการมาฝึกงาน
สมานฉันท์กันน่าดูเลยนะ ฮะสมานฉันท์กันน่าดูเลยนะอีกคนทำอีกคนถ่ายอีกคนถ่ายอีกคนจับ เฮ้ยพี่บอกแล้วนะ รูปละเท่าไหร่คลิปนึงเท่าไหร่บอกแล้วนะ ต้องอย่างนั้น
ผมไม่ถ่ายติดพี่แล้ว สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สิวผมก็ออกหมดแล้วอีกแล้ว
ใส่แมสเดี๋ยว
ไม่ต้องไม่ต้องใส่เออเดี๋ยวยังไงก็เซ็นเซอร์หน้าอยู่ดีสัส
อ๋อ จริงๆไม่ต้องเซ็นเนี่ยเอ๊ะหรือว่าเซ็นเอ้ยไม่เซ็น ไม่น่าตาย เนี่ย
ทำไมวะ ไม่ไม่ไม่ต้องเซ็นเซอร์แล้วนะวันนี้ผมจะเปิดหน้าเขาคนนี้แล้วปิ้ง
เออ อย่าจะแค่ไอ้เหี้ย
นี่นะครับผมโอ้โห
โอ้โห
หน้าเป็นแบบนี้นี่เอง
นี่เหี้ยคะแนนติดลบไอ้เหี้ย
<laughs> หน้ามันๆแบบนี้แหละครับ
เอเท่ากับเอกเทีย มันมันเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีได้หายใจลำบากทุกวันนะ
เออเพิ่งฝึกเพิ่งออกมาทำงาน มันอีกแล้ว วันนี้เราก็ เราก็โดนไล่มาอยู่บนรถนะครับก็รอเขาไปตรวจตรวจแอร์ก่อนเขาไปเขาไปทำอะไรวะ
ตรวจทางน้ำอุ่น
เออไป อ๋อเออตรวจเครื่องทำน้ำอุ่นอ๋อ
น้ำอุ่นเลย เช็คอยู่
ไปเช็คไปเช็คว่ามันไม่อุ่นนะฮะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปล้างแอร์ แล้วก็มีอะไรอีกวะ ล้างแอร์งั้นสำหรับ ช่วงนี้ก็ ตัด สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เชียงรายนะครับผม ในตัวเมืองสนามกีฬากลาง แถวๆนั้น สวัสดีครับ เฮ้ย ไม่ใช่เนาะมันเป็นที่ไหนวะ มันคือที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ